ใส่รองเท้าแตะ
นี่คือแฟชั่นอาม่าจะไป
หลานมา
ไปอะไรนะอาหลานมาหลานมาจะไป
ไปดู หลานมา
ถนนข้าวสารนะจ๊ะ complete look ด้วยเสื้อ ที่แบบ
เดี๋ยวกันนะจ๊ะ
สามารถไปตั้งแผงขายข้าวไข่เจียวที่ถนนข้าวสารได้เลยจ้า ดีไม่มีหมวกบังแดด
ลมนะจ๊ะอุ้ย
เออ
จ้าเดี๋ยว
อีนี่มีครบทุกอย่างเลยเหรอ
ไม่ได้มันร้อนใครแม่งนะ
นี่กระเป๋าอะไร นี่กระเป๋า
กระเป๋าลูก ยืมแป๊บนึง
วันนี้เราจะไปถนนข้าวสารกันนะจ๊ะทุกคนเราจะไปบุกตะลุยดงฝรั่งกัน
หรือดงคนจีน
หรือดงดงคนจีน วันนี้เรามี guest เราก็เลย guest สามสามคนข้างหลัง สอง
ปากไม่แดง ไม่แดง
เดี๋ยวไปเจอกันที่ถนนข้าวสารนะจ๊ะ Happy สงกรานต์ Day จ้า เอาแล้วมันเดินไปไหนอ่ะ ไม่ต้องมาก็ได้มั้งเล่นกันสองคนก็ได้มั้ง You must pay two two person นะนี่คือเด็กน้อยญี่ปุ่นสองคนที่เราพามา ฮัลโหล My friend like you แจกฟรี แจกฟรีก็เอา ขอบคุณมากค่ะ ไม่น่าซื้อตั้งสี่สิบบาทห้าสิบบาท ฟรี ฟรี ไปลุยกัน คนเยอะมาก
Soju ไง Soju right? Soju You have to take care of yourself.
ออยเอายังไงเดินกลับหรือว่าไปทางนี้
ได้ ไป ออก
ไปทางไหน ไปทางไหน ตอนนี้อยู่ที่สีลมนะเธอ ไหลมาที่สีลมจ้า คนเยอะมาก คนเยอะมาก เอาไง ไปทางไหน
ไม่รู้ไม่เคยมา ตอนนี้ เราได้มาอยู่ที่ หนานจริง
ไปจ้ะ โก้ ไปแล้วนะไปแล้วนะ เดี๋ยวเดินไปถึงนอนก็ ก็ออก
ชิด งดแต่งกายโป๊เปลือยล่อแหลม ซึ่งอาจก่อให้เกิดการอนาจาร
อะไร
งดแป้ง งดจำหน่ายและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในงาน และระวังทรัพย์สินส่วนตัวสูญหายเนื่องจากมีแก๊งมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามาสร้างความวุ่นวายในงาน และเมื่อการติดต่อ หรือเครื่องบินทางที่
นี่คือ สีลมจ้า สีลมไม่ ไม่ทำแบบ ไม่ทำแบบข้าวสารแต่ว่าคนเยอะมาก
เยอะแต่ไม่ฉ่ำ
นี่คือสีลมนะจ๊ะทุกคน วุ่นวายวุ่นวือนน ดูเอาละกัน เดี๋ยวเราไปย่านวัยรุ่น ที่อันนี้ดีกว่าสยามดีกว่า วันนี้ป้าแห้งจ้ะตอนที่นี่ป้าแห้งนะจ๊ะ ที่นี่ไม่ใช่ target ของป้าจ้ะ แห้งสนิทเลยจ้า
ก็ยังพอมีเวลาอยู่นะจ๊ะทุกคนสำหรับใครที่สนใจที่อยากจะไปร่วมงานสงกรานต์นะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นที่ถนนสีลมหรือว่าถนนข้าวสารนะจ๊ะเขาก็จัดงานกันแบบฉ่ำๆไปเลยนะจ๊ะถึงวันที่สิบห้านะจ๊ะหรือว่า
ผลลัพธ์ของวันนี้
จะไปที่อื่นก็ได้นะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์สยามพารากอนหรือว่าไอคอนสยามเขาก็มีจัดงานนะจ๊ะ ให้ชุ่มฉ่ำไปทั่วทุกสารทิศกรุงเทพเลยจ้าสำหรับเราตอนนี้ก็คืออ่อมนะจ๊ะไม่สามารถที่จะ ไปถึงกลางคืนได้เห็นบอกว่ากลางคืนนี่คือชุ่มฉ่ำแล้วก็คนเยอะมากแต่ว่าตอนนี้เรา เพลียมากป้าเพลียแดด เพลียแดดมากขอตัวขอลาไปก่อนพบกันใหม่ปีหน้าแล้วกันนะจ๊ะไปแล้วสวัสดีจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่อง genkilicious ด้วยนะจ๊ะ